กำนันแสงจะแต่งงานกับพี่ชายหนูไม่ได้นะคะ ตอนที่สอง ความทรงจำ ยี่สิบ ปีผ่านไป คุณพันนีกับคุณมุลเลอร์ผู้เป็นสามี ได้มาส่งลูกชายกับลูกสาวที่สนามบิน ตลอด ยี่สิบ ปี เธอเฝ้าเลี้ยงดูลูกทั้งสอง ให้เติบโตมาเป็นอย่างดี คุณพันนีหวังเพียงแค่ว่าทั้งสองคนจะไม่ทำอะไรผิดพลาด ซ้ำรอยผู้เป็นบิดา ทั้งน้ำเงินและน้ำตาล รู้ดีถึงผลลัพธ์ของความเจ็บปวดในครั้งนั้น เด็กทั้งสองคนไม่เคยโทษผู้เป็นบิดา เพราะรู้ดีว่าที่เมทินทำทุกอย่างในตอนนั้น ก็เพื่อที่จะเห็นครอบครัวของตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น บวกกับความเชื่อใจเพื่อนร่วมงานมากเกินไป ทำให้ชีวิตช่วงที่น่าจะรุ่งโรจน์ที่สุดดิ่งลงเหว โทษจำคุก สามสิบ ปี พรากทุกอย่างไปจากเมทิน เขาเสียทั้งภรรยาและโอกาสที่จะได้เห็นการเติบโตของลูกทั้งสอง ฝากความคิดถึงถึงคุณลุงด้วยนะน้ำเงิน ดูแลน้องด้วยล่ะ
โหแม่ I am blue B L U E you know.
คุณพันนียิ้มให้กับท่าทางของลูกชาย ถึงปีนี้จะอายุย่างเข้า สามสิบ แต่ก็ยังอ้อนแม่เป็นเด็กๆ น้ำตาล สาวน้อยแก้มย้อยวัยสามขวบในตอนนั้น ตอนนี้สวยสะพรั่งในวัย ยี่สิบสาม ปี ในตอนนั้นใครเห็นก็คิดว่าเด็กน้อยโตขึ้นจะต้องจ้ำม่ำ แต่ตอนนี้หญิงสาวรูปร่างสมส่วน ตามแบบฉบับสาวอเมริกัน เอวคอดและสะโพกผาย เสียอย่างเดียวที่หน้าอกหน้าใจ ไม่ได้ทรงโตเหมือนกับสาวหลายๆคน เพราะคุณพันนีผู้เป็นแม่ เป็นผู้หญิงร่างเล็ก จนน้ำตาลเองก็มีแอบบ่นมารดาไปนิดหน่อย แบบไม่จริงจังนัก เดินทางกันดีๆนะลูก ฝากบอกพ่อด้วยนะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่ ประโยคสุดท้ายทำให้สีหน้าของสามแม่ลูกเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสองคนรู้ดีว่าถึงพ่อกับแม่จะแยกกันไป แต่ทั้งคู่ก็ยังมีความหวังดีให้กันอยู่ สองพี่น้องตัดสินใจที่จะกลับไปทำงานที่ประเทศไทย เพราะน้ำเงินได้งานที่นั่น และอีกเหตุผลหนึ่งคืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณเมทินจะพ้นโทษแล้ว และทั้งสองคนก็อยากไปรับพ่อ
แม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
น้ำเงินบอกกับมารดาเสียงสั่น แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าคุณมุลเลอร์นั้นเป็นคนดีมากๆ ระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้ว สองพี่น้องกอดแม่กับคุณมุลเลอร์อีกครั้ง ก่อนจะแยกกัน เข้าไปรอขึ้นเครื่องด้านในสนามบิน น้ำตาลตื่นเต้นมาก นานแล้วที่ไม่ได้ห่างแม่ และต้องเดินทางไกลแบบนี้ แถมที่ที่เธอไปยังเป็นที่นั่นด้วย บ้านของพี่แสง ความทรงจำของเด็กน้อยวัยสามขวบ ก็จดจำอะไรได้ไม่มากนัก ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะผู้เป็นมารดา เที่ยวกรอกข้อมูลให้พี่ชายของเธออยู่ทุกวัน เรื่องของแสงส่อง ลูกสาวของคุณลุงสร้าง เพื่อนรักของคุณพ่อ ถึงคุณแม่จะไม่ได้บอกตรงๆ การที่คุณพนีใส่ข้อมูลลงไปในหัวของน้ำเงิน ถึงความดีความงามของลูกคุณลุง ก็พอจะเข้าใจได้ว่า แม่อยากให้หญิงสาวลงเอยกับพี่ชายของเธอ และทุกครั้งที่แม่พูดเรื่องของแสงให้น้ำเงินฟัง คนที่สนใจกลับเป็นน้ำตาลมากกว่า แววตาที่คุณพันนีพูดถึงแสงดูออกถึงความภูมิใจ ส่วนพี่ชายของเธอนอกจากจะไม่อินแล้วก็ยังคิดว่าแม่นั้นเปรียบเทียบเขากับลูกคุณลุง กลายเป็นว่าเขาจะต้องเก่งให้ได้เท่ากับลูกของลุงคุณป้าข้างบ้านซะอย่างนั้น ความปลาบปลื้มในตัวของแสงจึงตกมาอยู่ที่น้ำตาลแทน แถมแม่ยังเล่าให้ฟังว่าแสงเคยช่วยเธอจากการไม่ให้ถูกรถไถเหยียบ ยิ่งทำให้น้ำตาลประทับใจเข้าไปใหญ่ อยากจะไปให้ถึงประเทศไทยเร็วๆ พี่แสง สาวน้อยนั่งบิดไปมา แค่นึกว่าจะได้เจอตัวจริงของพี่เขา อาการของน้ำตาลยุกยิกจนทำให้คุณพี่ถึงกับต้องถามขึ้น
เป็นอะไรของแก
พี่ไม่ต้องยุ่งนะ การเดินทางที่ยาวนานเกือบหนึ่งวันเต็มๆของสองพี่น้องสิ้นสุดลง พอเหยียบถึงแผ่นดินแม่ น้ำตาลก็แทบทรุด สิ่งที่อยากทำตอนนี้ก็คือล้มตัวลงบนที่นอนนุ่มๆที่ไหนสักที่
แกไปโรงแรมถูกใช่ไหม ฉันจะไปธุระหน่อย
อะไรน้ำเงิน แม่บอกให้พี่ดูแลฉันนะ
ไม่ใช่เด็กสามขวบสักหน่อย อีกสองวันเจอกันที่บ้านลุงสร้าง พี่จะส่งที่อยู่ให้
เดี๋ยวสิน้ำเงิน เฮ้ เดี๋ยว น้ำตาลมองดูพี่ชายที่ขึ้นรถแท็กซี่ออกไปต่อหน้าต่อตาด้วยความงุนงง จริงอยู่ว่าเธอไม่ใช่เด็กสามขวบ แต่น้ำเงินคงลืมไปแล้วว่าเธออยู่เมืองนอกกับแม่ตั้งแต่ตอนนั้น และนี่คือครั้งแรกที่กลับมาบ้าน น้ำตาลทำหน้าปลงๆ ถึงจะจากไปนาน แต่ผู้เป็นแม่ก็สอนเธอเกี่ยวกับประเทศไทยมาเยอะอยู่เหมือนกัน หญิงสาวเชื่อว่าตัวเองจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว เธอจึงเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่โรงแรมที่จองเอาไว้ พอมาถึงที่พัก น้ำตาลก็จัดการเปลี่ยนซิมการ์ด และติดต่อหาแม่ คุยแชทกันเล็กน้อย ก่อนที่จะนอนพักผ่อน รอเวลาที่จะไปบ้านคุณลุงสร้างในวันพรุ่งนี้ บ้านกำนันสร้าง เฮ้พี่ดำ อย่าอ่อนนักสิ ยังไม่ถึงสองขวดจะรีบไปบวชหรือไง <laughs> อุ้ยนะดำ มาอย่าอ่อนดิ แสงและกรีนที่ใครๆต่างก็เรียกเขียวกันหมด เด็กหนุ่มวัยยี่สิบปีหลานชายของดำ ยกแก้วขึ้นชนชวนน้าดื่มต่อจนอีกฝ่ายคอพับไปแล้ว เสียงพูดคุยกันของทั้งสามคนที่อยู่บนแคร่ริมคลองน้ำ หลังบ้านกำนันสร้าง เริ่มดังขึ้นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ทั้งสามคนนั่งดื่มกันตั้งแต่หัวค่ำจนตอนนี้เวลาเกือบจะสามทุ่มแล้ว แสง เลิกกินได้แล้วขึ้นบ้าน แล้วนั้นพากันนั่งอยู่ริมน้ำเมามาเดี๋ยวก็ตกน้ำตกท่ากันหรอก เสียงของคุณนายธิดาบ่นลงมาจากบนบ้าน บอกให้ลูกสาวเลิกพาสองคนนั่นดื่มสักที จ้าแม่จ้า หญิงสาวตะโกนตอบกลับไปอย่างไว พอคุณนายแม่มาเรียกเองแล้วแบบนี้คงจะต้องเลิก ไอ้เขียว มึงแบกน้ามึงกลับเลยนะ เอ้า ลูกพี่ไม่ช่วยเหรอ ไม่โว้ย มึงไม่เห็นหรือว่าแม่เรียกกู เออเออ แบกกลับเองก็ได้ แล้วพรุ่งนี้มาแต่เช้านะ มึงมีเรียนหรือเปล่า ไม่มีเพ่ ผมหยุดอาทิตย์หนึ่ง โอเคแล้วเจอกัน กรีนจำต้องแบกน้าตัวเองกลับบ้าน แต่ก็ยังดีที่ว่าบ้านของเขากับดำอยู่ข้างๆบ้านของกำนันสร้างนี่เอง แต่จะว่าไประยะทางจากคลองหลังบ้านไปจนถึงหน้าประตู กับการแบกคนเมาก็ทุลักทุเลพอสมควร แสงเก็บของแล้วเดินขึ้นบ้านไป คุณธิดาที่ทำหน้าบึ้งรออยู่ก็มองมาที่ลูกสาว ยังไม่ทันที่จะได้เอ่ยปาก แสงก็โผล่เข้าไปกอดผู้เป็นมารดา แล้วหอมแก้มฟอดใหญ่ ไม่ต้องเลยนะ โอ้แม่ ก็พี่ดำเขาอยากมาแสดงความยินดีอ่ะ ก็เลยเลี้ยงเหล้าแกไปนิดหน่อย นี่ก็เลี้ยงกันจะเป็นเดือนแล้ว พ่อก็เหมือนกัน นี่จะเลี้ยงกันตั้งแต่ได้เป็นกำนันจนปลดเกษียณเลยหรือไง แม่ก็ยอมให้แกหน่อย มันเป็นความภูมิใจของแกเลยนะ แสงยิ้มหวานให้กับผู้เป็นมารดา กำนันสร้าง พอรู้ว่าลูกสาวได้รับเลือกตั้งให้เป็นกำนัน ด้วยคะแนนเสียงขาดลอย ก็ดีใจมาก จนแบบที่เขาเรียกว่าปิดซอยเลี้ยงมันเป็นแบบนี้นี่เอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกำนันมาก่อน เปอร์เซ็นต์ที่ทายาทจะได้รับเลือกต่อนั้น ก็มาจากผลงานของคนพ่อที่สั่งสมมาทั้งชีวิตก็จริง แต่ถึงยังไง เขากับลูกสาวก็คนละคน การที่แสงได้รับเลือกย่อมหมายถึงทุกคนก็ยอมรับในตัวแสงด้วยเช่นกัน และนี่พ่อไปไหนจ๊ะ เข้ากรุงเทพเห็นว่าไปเยี่ยมอาทินน่ะ อ๋อ นี่ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนี่แม่ ที่อาทินจะพ้นโทษ ใช่จ้ะ อ๋อ เห็นไหม แม่ลืมไปเลย นี่ลูกอาทินเขามาถึงไทยแล้วนะ เขาจะมาพักที่บ้านเราช่วงที่รออาทินเขาพ้นโทษ แม่จะให้แสงเป็นธุระช่วยดูแลหน่อย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่จะได้เจอเด็กชายตัวซีดคนนั้น คนที่แม่กับพ่อคอยบอกตลอดว่าอยากจะให้พวกเขาทั้งสองคนคบกัน ฝ่ายกำนันสร้างนั้นไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนคุณพันนีแค่คอยป้อนข้อมูลอย่างเดียว แต่กำนันสร้างเรียกว่าล็อกมงไว้เลยสำหรับลูกชายของเพื่อนรักคนนี้ ทำให้แสงอายุย่างเข้าสามสิบปีก็ยังไม่มีแฟน หากเป็นแถวบ้านเขาคงเรียกว่าสาวทึนทึกได้แล้ว ดีที่ยุคสมัยเปลี่ยนไป คนแต่งงานช้า แสงจึงใช้จุดนี้เป็นข้ออ้าง อีกอย่างคนแถบนี้ใครจะกล้ามาจีบ เพราะแสงไม่ได้เป็นสาวเรียบร้อยตรงสเปคของหนุ่มส่วนใหญ่ ด้วยรูปร่างที่สูงเกินมาตรฐานของหญิงไทยไปมาก หน้าตาที่สวยก็ดีเท่ก็ได้ บวกกับดีกรีเจ้าของโรงสีคนดัง คนที่เข้าหาส่วนใหญ่จึงเป็นสาวๆเสียมากกว่า ที่ผ่านมาแสงไม่ได้ถูกใจใครเป็นพิเศษ เพราะไม่มีเวลา หน้าที่และความรับผิดชอบตอนนี้เรียกได้ว่าล้นมือ ว่าไงลูก เงียบไปเลย โธ่แม่ แม่ก็รู้ว่าแสงงานเยอะแค่ไหน <laughs> อย่ามาอ้างเลย ไปเจอเขาหน่อยก็ได้ลูก เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แสงเองก็ยังไม่ได้เจอเขาเลยนี่ ไอเด็กตัวซีดแว่นหนาคนนั้นเนี่ยนะ แค่เดินออกมานอกบ้านก็จะเป็นลมแล้วแม่ แบบนี้หรอ พ่อกับแม่จะฝากฝังลูกสาวไว้ได้อะ แล้วใครบอกว่าพ่อกับแม่จะฝากลูกสาวไว้กับเขาล่ะ คุณพันนีอ่ะเขาฝากลูกชายไว้กับเราต่างหาก แม่ไปนอนก่อนนะ แสงเดินเข้ามาในห้องนอนของตัวเอง แล้วล้มตัวลง นอนเอามือก่ายหน้าผาก คิดเรื่องที่จะต้องไปเจอกับลูกชายของอาเมทิน เธอรู้ดีว่ากำนันสร้างตั้งใจไว้มากกับเรื่องนี้ และแสงก็เป็นลูกสาวที่ได้ใจพ่อมากที่สุด แม่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่ออยากได้ลูกชายมาสืบทอดเจตนารมณ์ทุกอย่างของเขา ทั้งเรื่องบริหารธุรกิจและเรื่องการเป็นกำนัน แต่พ่อก็ไม่เคยแสดงออก หรือว่าทำให้แสงรู้สึกน้อยใจเลย ที่เกิดมาเป็นลูกสาวของพ่อ แสงจึงตั้งใจทำทุกอย่างให้พ่อมีความสุขและเดินตามรอยได้อย่างภาคภูมิ มีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่แสงกังวลใจว่าจะทำให้พ่อได้หรือเปล่า นั่นก็คือเรื่องคู่ครองหญิงสาวนอนคิดเรื่อยเปื่อย จนนึกไปถึงเด็กน้อยสามขวบตัวอ้วนคนนั้น พอนึกไปถึงแก้มอ้วนๆ เธอก็ยิ้มได้ทันที จะมาด้วยไหมนะ แสงพึมพำเสียงเบา เด็กน้อยคนนั้นคนที่ทำให้แสงอยากมีน้องสาว จนเขางอแงขอแม่อยู่ตั้งนาน หลังจากที่น้องกลับไปวันนั้น เธออยากเห็นว่าตอนนี้น้ำตาลโตขึ้นแล้วจะเป็นยังไง จะอ้วนเหมือนตอนเด็กหรือเปล่า แสงหลับไปพร้อมกับความคิดสุดท้ายในหัว คือเรื่องของสาวน้อยน้ำตาล จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนที่สองของนิยายยูริกำนันแสงจะแต่งงานกับพี่ชายหนูไม่ได้นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็โตกันแล้วนะคะ และอีกไม่นานก็คงจะได้เจอกัน มาลุ้นกันว่างานนี้ใครจะเซอร์ไพรส์บ้าง ฝากติดตามตอนต่อไปคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ผู้ใหญ่ทั้งสองคิดว่าในอนาคตหากไม่มีอะไรผิดพลาด ก็อยากจะให้ลูกชายและลูกสาวของทั้งสองครอบครัวได้เกี่ยวดองกัน ตอนที่หนึ่งก็จบไปแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในตอนแรกก็จะเป็นการปูเรื่องนะคะว่าทั้งสองครอบครัวมีความเป็นมายังไง เอาไว้ติดตามฟังกันในตอนหน้า พี่แสงจะได้เจอน้องน้ำตาลแก้มอ้วนของเธอหรือเปล่าคอมเมนต์ติชมให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ ไว้ติดตามตอนที่สองในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ